ทุกครอบครัวล้วนมีความต่างนะคะ พ่อแม่อยากจะให้ลูกเรียนวิชานั้นวิชานี้ แต่จริงๆแล้วลูกอาจจะไม่อยากตามที่พ่อแม่บอก พี่น้องมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกัน บางทีเราก็มองว่า เอ๊ะทำไมลูกไม่เหมือนกับฉันนะ ในวัตกชาดก พระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกนกตัวเล็กๆ ที่ร้องเสียงไม่เหมือนใครค่ะ พี่น้องก็จะล้อเลียน แต่แม่ก็พูดกับลูกนกว่า เสียงลูกไม่เหมือนใครก็จริง แต่เป็นเสียงที่ทำให้แม่หาลูกเจอนะ ความต่างไปจึงไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือเอกลักษณ์ที่ทำให้ครอบครัวสมบูรณ์ขึ้น ถ้าในครอบครัวเราเลิกคาดหวัง โดยไม่ได้อยากให้เขาเป็นอย่างที่เราคิด แล้วหันมาฟังว่าเขาอยากเป็นใครอยากทำอะไร เราก็จะพบว่าความรักที่แท้จริงคือการยอมรับ พระพุทธเจ้าสอนว่าการอยู่ร่วมกันไม่ได้หมายความว่าต้องเหมือนกัน แต่คือการเคารพในความต่าง บ้านที่สงบสุขไม่ใช่บ้านที่ทุกคนต้องคิดเหมือนกัน แต่คือบ้านที่แม้ว่าจะต่างกัน ก็ยังรักกันและอยู่ร่วมกันได้ค่ะ